แกงปลาสวายใส่กระเทียมป่าดองจ้ะ รสชาติจิดจัดเผ็ดอร่อยจ้ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นอีกมื้อหนึงแล้วจ้า สิมาแกง เอ่อปลาสวายใส่กระเทียม ใบกระเทียมปลาดองเอาไว้จ้าแล้วก็สิมีพริก แกงเผ็ดของเฮาที่เฮาบดเฮาปั่นเอาไว้จ้าเดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มแกง ใบกระเทียมปลาที่ดองไว้ได้จ้ะกำลังแสบเลย คนบักพริกผงเนาะอร่อยจริงๆแซ่บอีหลีปีนี้สิดองไว้หลายๆอยู่ดอกโอ้ยบ่แม่นปีหน้าแม่นเนาะอันบ่แม่นปีนี้ โอเคเฮาก็สิรอให้หม้อเนาะให้น้ำมันเดือดเฮาก็สิมาเริ่มแกงจ้ะตอนนี้น้ำก็ใกล้สิเดือดแล้วเด้อจ้ะเราก็จะเอาพริกพริกแกงเผ็ดของเฮานี่ที่เฮาปั่นเอาไว้ ใส่ลงไปเลยครับพี่หนึ่งก็พอจ้ะเดี๋ยวมันสิเผ็ดเกินเพราะว่าในเครื่องแกงน่ะมันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ขิงมันบ่แม่นขิงขมิ้น เกลือพริกไทยผมมีหลายอย่างอยู่ข่อยจำบ่ได้แต่สิต้มเอ่อ ใบกระเทียมปลาลงไปก่อนเลยจ้ะใส่ลงไปเลย เพื่อให้มันนิ่มจ้ะปลาเขาจะเอาใส่ทีหลังน้ำนี่ใส่ใบกระเทียมปลาดองนี่เยอะก่อนหน้านั้นก็แกงใส่หัวปลาแซลมอนอันนี้เขามาแกงใส่เอ่อปลาอย่างปลาสวายเนาะมันก็สิได้แตกต่างกันแล้วก็สิต้มจักประมาณสิบนาทีจ้ะให้ใบกระเทียม มันนิ่มจักหน่อย รสชาติมันสิแซ่บจ้ะกินกระเทียมปลาเราเต็มบ้านเต็มห้องเลย แต่แมงวันบ่มักเด้อกินกระเทียมนี่มันบ่เข้ามาดอก แต่ถ้าลองเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลาแดกคือเฮ็ดอีหยังก็สร้างเป็นใส่ปลาแดกอยู่เฮ้ยมันแล่นเข้ามาบ่ต้องไปรับเชิญมันเลย สักพักหนึ่งจ้ะให้มันนิ่มกว่านี้จังสิเอาปลาลงแล้วจังสิปรุงรส อืมคุณเปรี้ยวกับกระเทียมเอ่อกับกระเทียมปลาดองนี่ก็ได้เลยจ้ะตอนนี้ก็เป็นที่น่าพอใจเลยจ้ะกับกระเทียม เอ่อปลาเพราะว่ามันนิ่มเยอะแล้ว เราก็จะเอาเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อน ก็สิเอาปลาลงด้วยจ้ะบัดนี้ต้องการเอาเอ่อกระเทียมปลากระเทียมปลานี่กบมันได้จ้ะทีนี้เข้ากับสิปล่อยให้มันเอือดอีกจักประมาณปลามันสุกนั่นเลยจ้ะโอเคขั้นตอนนี้เขายังบ่ทันคนได้จ้ะเพราะว่าท่านได้ปรุงรสดอกโอเค คิดว่าเดือดเลยที่แล้วจ้ะตอนนี้สิมาปรุงรสชาติเนาะโอ้ย โอ้ยกระเด็นใส่ห่อนอย่างอื่นก็ก็สิว่าปรุงแล้วด้วยจ้ะเดี๋ยวเอาแต่ชุดรสใส่ไปนิดหน่อยก็พอ ความเปรี้ยวความเผ็ดความเค็มได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะในนี้ ถ้าว่าแกงแบบนี้แล้วอย่ากินเด้อมันนี้เด้อกินพรุ่งนี้จะอร่อย ตอนนี้เขาเรียกได้เลยจ้ะโอ้ยฮ้อน ตอนนี้ก็สิจัดใส่ถ้วยได้จ้ะ จะกินข้าวเย็น โอเคจ้า เป็นจังไดจ้ะ แกง กระเทียมป่า ใส่พริกแกงทั้งไตเนาะที่เราจัดการปรุงเอง ปั้นเองบดเองนี่แหละจ้ะอร่อยจริงเด้อจ้าบ่แม่นว่าต้องเอาใส่แต่ว่ากระเทียม ใส่กระเทียมปลาของเยอรมันเลยจ้ะกระเทียม เอ่อหอมบ้านเฮาเนี่ยต้นหอมบ้านเฮาคือคือว่ากระกะไอ้ถั่วงอกบ้านเฮานี่ ก็เอามาแกงได้จ้ะอร่อยเหมือนกัน ลองเห็ดเบิ่งเด้อจ้าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะโอ้ย กูเนาะรอไปนั่งมันนี่ลิ้นรั่วคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละล่ะจ้ะเอาละล่ะจ้ะเอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ.